สวัสดีค่ะพ้อกันอีกคือเก่าเนาะค่ะกับป้าบนคนอีสานมื้อนี้ป้าบนคนอีสานได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณยายคูณค่ะ คุณยายเพิ่นฝันเห็นสามีเพิ่นผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วค่ะ เพิ่นฝันว่าได้ปลูกมัน แต่ว่าสามีเพิ่นนั่นก็บ่เห็นอยู่บ้านค่ะ เห็นตอนที่คุณยายเพิ่นจ้างเขาปลูกมันค่ะ ไปเบิ่งแล้วฮอดหน้าเห็นสามีเพิ่นไถไร่อยู่ค่ะ ไถไร่อยู่กุนๆอยู่เพิ่นว่าได้รถอีสมเนาะค่ะ จักเพิ่นได้มาแต่ไสค่ะ รถอีสมมาไถไร่เรื่องราวความฝันของคุณยายสิให้โชคให้ลาภกับท่านผู้ชมทางบ้านแนวใดก็ไปติดตามเอานำกันเนาะค่ะ กับความฝันของคุณยายคูณค่ะ
กราบสวัสดีค่ะ คุณยายคูณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณยายค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณยายสวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็เดินทางมาติดตามเรื่องราวความฝันกับคุณยายเนาะค่ะเนาะคุณยายเพิ่นว่าเพิ่นฝันแล้วค่ะท่านผู้ชมฝันเห็นสามีที่เสียชีวิตไปแล้วค่ะท่านผู้ชมเพิ่นมากลับมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซอยแม่นบ่คะคุณยาย
แม่น
ค่ะฝันจั่งใดเว้าให้ท่านผู้ชมเราฟังหน่อยค่ะ
ฝันมาได้ปลูกมันจ้างคนงานไปเต็มไร่จักปลูกอยู่ไสบ่จัก
อืม จ้างคนงานไปเต็มไร่นี่ก็สิปลูกอยู่ไร่ล่ะเนาะ คุณยายเนาะ
เออ แม่น
แต่ว่าบ่รู้ว่าไร่นั่นเป็นไร่หม้องใด เพราะว่าไร่คุณยายนี่มันก็หลายหม้องเนาะ
เออ
บ่รู้ว่าจุดใดเป็นจุดใด บาดนี้ไปจั่งใดต่อคุณยาย
ไปจั่งใดก็เฮ็ดปลูกมันปลูกช่วยกันคือเพิ่นบ่ทันตายพู้นติ
โอ้ แบบ
ค่ะ
คนงานก็ปลูกคือกัน
ว่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานช่วยกัน
เออ
โอ้ ได้คุยกันบ่
บ่
เฮ็ดไผเฮ็ดมัน
ฮอดบ่ได้ถามกันเฮ็ดไผเฮ็ดมัน
อ๋อ แต่ว่าก็ได้เฮ็ดเวียกนำกันอยู่
เออเลาจักเอารถอีส้มมาไสมาดูดมัน
อ๋อ เพิ่นเป็นคนขับ
เออ
อ๋อ
โอ้
ค่ะ
ขับรถไถเองเลย
อืม
คุณยายก็เลยไปปลูก
ปลูก
นำกัน
ปลูกนำกัน
กับคนงานก็ปลูกนำกัน
ปลูกนำกัน
แต่ว่าบ่ใกล้กัน
ได้ใกล้กันบ่
บ่ บ่ได้ใกล้กันเลาก็เฮ็ดอยู่กับเลา
อ๋อ เราก็เฮ็ดอยู่ฝั่งนี้
ก็บ่ได้ถามกันอีก
คุณตาผู้เพิ่นเสียชีวิตนั่นเพิ่นก็ปลูกอยู่ฝั่งนี้ คุณยายก็อยู่ฝั่งนี้
หรือว่าเพิ่นบ่ได้ปลูกเพิ่นไถ
เพิ่นเป็นผู้ไถ
โอ้ เพิ่นเป็นคนไทย
บ้านนี้ก็
รถอีส้ม
ค่ะ ค่ะ
มีลูกน้อง
มีน้องไปปลูก
ไปปลูก
อืม
อืม ค่ะ คุณตานี่เป็นผู้ขับรถไถ
แม่น
รถไถเจ้าของหรือรถไถไผคุณยาย
รถไถเลานะจักเลาเอามาแต่ไส
โอ้
ค่ะ
แต่ว่าพูดถึงว่าความเป็นจริงแล้วนี่ รถไถอยู่เรือนก็บ่มีเนาะ
บ่
แต่ว่าเพิ่นจักเอามาแต่ไส
เขาไปพู้นเลารวยเลาก็ซื้อเอาตั่ว
เพิ่นตายไปแล้วเพิ่นอาจรวยเนาะมีเงินมีทองมีรถอีสม
อืม ค่ะ
มีรถสีส้ม
ค่ะ
ค่ะ
อืม ค่ะ
ดุดไถมันดุด ๆ ๆ อยู่
ๆ บ่ปากบ่เว้านำไผล่ะ
บ่ เฮ็ดแล้วก็หนี
ไถ
ค่ะ แต่ว่าเพิ่นใส่เสื้อสีใดเพิ่นมา
อ้าวเสียจื่อบ่ได้เด้อ
โอ
โอ้จำบ่ได้เนาะ
้ จำเสื้อบ่ได้ก็ใส่เสื้อผ้าหน้าแพรคือเราปกตินี่ล่ะ
เออ ใส่คือคนทำงานนี่แหละ
ค่ะอืม
เพิ่นขับรถไถเพิ่นขับมากับไผคะคุณยาย
ก็ปรากฏว่าไปไร่ก็เห็นเพิ่นไถอยู่ก็พาคนงานไปปลูก
โอ
เพิ่นนั่นบ่มีลูกน้องแม่นบ่
้
บ่
บ้านนี้ลูกน้องที่ไปปลูกมันนี่ก็คือคุณยายนี่หาไป
แม่น
อืม
หาเอื่นไป
อีเขียวก็มีไผดอกแหน่
โอ
ค่ะมีหลายๆคนอันที่
้
แต่ว่า
เป็นเพื่อนบ้าน
อยู่บ้าน เพื่อนบ้านเรา
เออ
ข้างๆกันค่ะ
นี่ล่ะ
คนกับบ้านเนาะคนงานเนาะ
คนนำใกล้ๆกันมื้อนี้ล่ะ
บ้าน
ค่ะ
ค่ะ
นี้คุณตานี่ก็บ่ได้เห็นอยู่เฮือนแม่นบ่
บ่
หาคนงานไปแล้วไปพบพ้อกันอยู่ไฮ่เลย
อยู่ไร่เลยเลาไถอยู่
ในความฝันว่าแต่งห่อข้าวห่อน้ำไปแล้วเพิ่นอยู่ไฮ่
ค่ะ
แม่น
ไปพ้อเพิ่นไถถา
แม่น
ค่ะ ครับรถไถทวนทวนอยู่คือเพิ่นบ่ทันได้เสียชีวิตนี่เนาะ
แม่น
ค่ะ
ไปจั่งใดต่อบาดนี้คุณยาย
ไถแล้วปลูกแล้วก็มาหั้นติ
กลับมา
มา ตื่นเลยบ่บาดนี้
เลาก็หนีเลยจักเลาไปไส
เพิ่นก็จักไปไสเพิ่นก็หนีคุณยายก็มาบ้าน
แล้วก็เมือนำเพิ่นพู้นแหล้ว
โอ
เพิ่นบ่กลับมานำแม่นบ่
้ค่ะ
บ่
ต่างคนต่างแยกมือเฮือนไผเฮือนมัน
เพิ่นก็สิเมือบ้านเพิ่นพู้นติ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็ได้ชวนบ่ยามขึ้นเวียกขึ้นงาน
บ่ผีกับคนบ่ได้เว้ากันดอก
อืมเพราะว่าเพิ่นเป็นผีเนาะ
ผู้ใดว่าได้เว้ากันยายก็บ่เชื่อเพราะว่าบ่เคยได้เว้ากับเลาจักเที่ย
ค่ะค่ะ
ฝันเห็นยามใดก็บ่ได้เว้า
ฝันเห็นยามใดก็มาจับบ้านก็บ่ได้ว่าเจ้ามาจับข้อยหยังก็บ่ได้ว่าเห็นแต่มือปุ้มๆเลาเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
มาจับบา
จับบ่า
อ๋อ
เลขกับเขาเนาะเพราะว่าบ่ได้มาติดตามคุณยายงวดก่อนฝันเห็น
ค่ะงวดที่
เลขเข้าติ
สามีนี่เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
มันก็85ตินะ
อื
ค่ะ
ม ค่ะ
เพิ่นฝันเห็นสามีเพิ่นก็เข้างวดนี้ก็ฝันอีก
เลขเข้าบ้านเลขที่เนาะคุณยายงวดก่อนอืมค่ะ
แม่นแม่น คนสิ
บัดนี้พอหลังจากตื่นแล้วมีเหตุการณ์อิหยังที่ฝันเกี่ยวแก่กับเพิ่นอีกบ่
บ่เราก็ฝันแต่ว่าปลูกมันเท่านั้นแหละ
บ่เลย ฝันแต่ว่าไปปลูกมันนำกันแค่นี้อ๋
เออ
เลข
บ่เห็นเอิ้น
อค่ะ
ทะเบียน
เห็นขานดอกเนาะหนีแล้วบ่จัก
อื
เลขทะเบียนรถไถคุณยายเห็นบ่คะ
ม
รถไถนี่มันธรรมดามันสิว่า85กับ95แล้วรถไถอีส้มนี่
ค่ะ
มันเบอร์เดียวกันเบิดนะ
บ่ 85ก็95แม่นบ่
อืม
อืม
ค่ะ
รถไถนี่85กับ95 2 ตัวนี่ล่ะบ่มีตัวอื่นอื
เออ สองตัวนี่ล่ะ
ค่ะ
บ่มีตัวอื่น
มค่ะ บัดนี้อายุเพิ่นเท่าใดคุณยาย
อายุ ผีเพิ่นดวงนั่นบ่
จ้า
ค่ะ
74
74 ปีเนาะ
74 ปีค่ะ
คุณยายเท่าใดเดี๋ยวนี้คุณยาย
แม่น คุณยาย71 72มกรานี่ล่ะ
โอ้72เดือนมกรานี่เนาะ
แม่น
บ้านเลขที่เท่าใดน้อค่ะ
เลขที่ก็58
โอ้บ้านเลขที่58ที่เข้ามางวดผ่านมาเนาะท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เคยแบบหลังจากที่เพิ่นเสียชีวิตไปแล้วนี่ บ่ทันโดนเนาะคุณยายประมาณเดือนบ่เดือนหนึ่งบ่
โอ้ยได้หลายกว่าเดือนแล้ว
2เดือน3เดือนนี่ล่ะเนาะ
2 เดือนก็ได้2
อืม
ค่ะ
เดือนกว่า
ประมาณ 2เดือน
ค่ะ
ฮอดเดือนมกราวันที่4ก็3
บาดนี้
เดือน
ค่ะบาดนี้เคย ได้ยินเสียงเพิ่นมาเอิ้นมาหยังบ่
เอิ้นเทื่อเดียวแต่พู้นล่ะ
โอ้แต่ว่าก็เคยได้ยินอยู่
เคยได้ยินจนลุกนั่ง
โอ้เอิ้นตอนกลางคืนบ่คุณยาย
ยามกลางคืนเที่ยงคืนนี่ล่ะ
เพิ่นเอิ้นชื่อบ่หรือเอิ้นจั่งใด
คูณคูณแล้วก็ว่า
โอ้เลาเอิ้นชื่อเลย แต่ว่าตื่นขึ้นมาก็บ่เห็นไผ
เอิ้นชื่อเลย บ่ นั่งฟังก็บ่เห็นไผคันบ่
อืม
ค่ะ
ค้าน
ค่ะ
เอิ้นชื่อคุณยายก็บ่ขานแม่นบ่
บ่
ค่ะคุณยายบ่ได้ขาน
แต่ว่าก็ลุกขึ้นมาฟังอยู่
ลุกฟังอยู่
อืมค่ะๆฝันหลายมื้อแล้วบ่คุณยาย
หลายมื้อแล้ว
โอ้หลายมื้อแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะ
จักมันสิออกตัวใด
ค่ะก็ให้
ออกตัว 719585ก็ได้
ค่ะ
เออค่ะ
เพราะว่าบ่เคยมีรถไถเนาะ
ค่ะ
เออ
ๆค่ะ
รถไถอีส้มไปเบิ่งโลดมันบ่85 95
อืม
ค่ะ
สองตัว
สองตัวนี้
ค่ะ
เดียวกันนี่ล่ะสอง
ค่ะ
ค่ะ
ตัวนี่ล่ะ
ก็จั่งใดก็ให้พิจารณาเอาเนาะคุณยายเนาะเว้านำเรื่องราวความฝัน
เอาดาวความฝันกับอายุผู้ฝันนี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ จั่งใดก็ให้โชคๆหมานๆใส่ปีใหม่เนาะคุณยายเนาะ
โชคโชคหมานหมานให้
แล้วก็อายุของคุณตานี่ล่ะเนาะ
พากันซื้อ อายุของคุณตานี่ล่ะ
74ปีเนาะ
74
ค่ะๆ
ยายก็71 72เข้ามา
ค่ะ71 ย่าง 72เนาะค่ะเนาะค่ะท่านผู้ชมนี่ก็
71 ย่างเข้า72 ค่ะ
ปีใหม่ก็72
เป็น
ค่ะ
ค่ะเป็นตัวเลขเป็นแนวทางของคุณยายเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณยายเนาะค่ะเนาะที่แบ่งปันตัวเลขแล้วก็แนวทางความฝันให้ท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะคุณยายขอบคุณค่
ค่
ขอบคุณค่
ะ
ะ ขอบคุณค่
ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ะ
ข้อยนี่ก็สิเป็นเจ้า
สรุปตัวเลขของคุณยายคูณเนาะค่ะ เลขของเพิ่นฝันเห็นสามี ผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วค่ะ8595ค่ะ58บ้านเลขที่ อายุของเพิ่น74ปีค่ะ อายุของผู้ตายเนาะค่ะ อายุของ ยายค่ะ71ปี ค่ะ วันที่30ธันวาคมพ.ศ. 2566อย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสานกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าบนคนอีสาน นำในเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานก็มีเพียงเท่านี้คลิปหน้า พบกันใหม่ โศกโศกหมันหมานลำลำรวยรวยเฮ่งเฮ่งปังปังกับ ตัวเลขของคุณยายคูณเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ